สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วครับผมนี่ อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วนะพี่นะมีมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละสองร้อยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าส่วนช่องทางการติดต่อเราก็เป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสาม นะพี่นะอ่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้ครับผมเดี๋ยววันนี้ลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันสามสิบรายการเหมือนเดิมเลยครับผมเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลย อ่าจะเป็นขุนแผนอ่าเขาเรียกขุนแผนไข่พาซีกไหมหลวงพ่อกลวยครับผมนะจะเป็นออกเนื้อโซนผงใบลานนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับ เป็นขุนแผนนั่งกุมารนะพี่นะเนี่ย นี่ครับนั่งกุมารนะ เนี่ยจะออก เนื้อโซนผงใบลานนะพี่นะสำหรับองค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับ นี่ นี่สำหรับองค์นี้หมายเลขหนึ่งนะ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นหมายเลขสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านนะ เหรียญนี้หมายเลขสองครับผมได้มาเก่าๆเลย เหรียญนี้นี่บอกได้คำเดียวเลยว่านอนก้นกระป๋องเลยอะ เนี่ยดูดิดูสภาพ ที่เขาเก็บไว้นะพี่นะเนี่ย เนี่ยได้มาจากก้นแบบว่า <laughs> ก้นข้างล่างเลยนะพี่นะเนี่ยก้นกระป๋องเลยอะดูเขา เก็บเอาไว้ผมก็ได้มายังไงไม่ได้ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะให้ไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ สำหรับองค์นี้นี่นอนก้นกระป๋องเลยครับผมนี่องค์นี้หมายเลขสองครับผมสองร้อยบาทนะพี่นะสำหรับหลวงปู่ผ่าน ต่อไปเป็นหมายเลขสาม หมายเลขสามนี่จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะเนี่ย จะเป็นล็อกเก็ตแบบนี้เลยนะเนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับ เนี่ย หลวงพ่อโสธรนะพี่นะ เนี่ย เป็นล็อกเก็ตเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสามนะครับ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่นี่จะเป็นปิดตาผมไม่ทราบที่นะแต่ด้านหลังเนี่ยยันเหมือนทาง หลวงปู่บุญปู่เพิ่มอะไรอย่างนั้นเลยนะเนี่ยยันแบบนี้ครับผม เนี่ยองค์เนี้ยหมายเลขสี่นะครับ เนี่ยด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นะครับ เนี่ย นะครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขห้า นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับ นี่นะองค์นี้หมายเลขห้าครับผม นี่ครับ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้า ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขหกครับผม นี่ นี่ครับ อันนี้เขาน่าจะห้อยหน้ารถนะพี่นะเนี่ย นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขหกครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่แต่ด้านหลังจะมีตอกโค้ด แบบนี้เนี่ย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 ครับ เนี่ยมีตอกไว้แบบนี้นะพี่นะเนี่ยไม่ทราบที่นะครับ เนี่ย สวยงามนะพี่นะองค์นี้หมายเลขเจ็ดครับผมเป็นพระกิ่งนะครับ นี่ นะครับนี่ ตรงนี้เป็นพระกิ่ง กิ่งยังดังอยู่นะครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขแปดก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ นี่ ปีสองห้าหนึ่งสองนะครับผม นี่ องค์นี้หมายเลขแปดนะเดี๋ยวผมเอาออก เพราะว่าถุงเขาแตกอยู่แล้วนะไม่รู้ด้านไหนอ่าด้านนี้ด้านนี้ นี่นี่ด้านนี้ถุงเขาอันนี้อยู่แล้ว นี่นี่เป็นกระดาษแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย นะครับ วัดช่องแคปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ นี่ นี่รูปถ่ายแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขแปดนะพี่นะ เดี๋ยวผมใส่ก่อน นี่ครับองค์นี้หมายเลขแปดครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าองค์นี้ผมมองว่าเป็นปู่ทวดอ่าพระครูใบดีกาขาวนะ นะครับ เนี่ย พร้อมใส่กรอบแบบนี้มานะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย นะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลขเก้านะพี่นะ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเป็นสมเด็จหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่เป็นออกเนื้อโซนผงน้ำมันนะพี่นะนี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแต่จะออกวัดโพไซนะพี่นะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ ปีสองห้าสองห้านะ นี่ เป็นเนื้อโซนผงน้ำมันนะพี่นะ นี่ครับ เนี่ย เป็นเนื้อโซนผงน้ำมันนะเป็นสมเด็จครับผมนี่นี่ นี่หลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ นี่สร้างสองห้าสองห้านะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะพี่นะนี่ หลวงพ่อโสธรที่เลือกสร้างพระอุโบสถนะครับนี่ เหรียญนี้หมายเลข สิบเอ็ดครับผม นี่ นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูพรหมปัญโยครับผมวัดสะแกหมายเลขสิบสองครับผม นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู พรหมปัญโยนะพี่นะวัดสะแกครับผมนี่ นะครับ นี่เหรียญนี้หมายเลขสิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสาม องค์นี้จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าหลังเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่ รายการที่สิบสามครับผมนี่ นี่ครับนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะได้มาแบบนี้โคตรเก่าเลย เดี๋ยว ผมงัดออกจากตลับเลยแล้วกัน เนี่ยตลับเขาเก่ามากแล้วนะ ใส่ไว้แบบนี้ นะครับนี่ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะพี่นะ นี่ครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่ นี่ครับ ในองค์นี้รายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าอ่าเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนี่ รายการที่สิบห้า นี่ครับเป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อโสธรรายการที่ สิบหกครับผม อ่าเดี๋ยวผมดูข้อศอกก่อนนะ ปีสองห้าสี่หนึ่งนะพี่นะ นี่นี่นี่ เป็นปีสี่หนึ่งนะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหกนะครับ นี่รายการที่สิบหก สองร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ รายการที่สิบเจ็ด นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแต่มีตอกว่า หนึ่งห้าไว้นะพี่นะนี่ นะครับสองร้อยบาทนี่อุดกิ่งนะครับกิ่งยังดังอยู่เลยหมายเลข สิบเจ็ดนะครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์หมายเลขสิบแปดครับผมนี่ ตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนวัดอะไรอ่ะ วัดบางคลานเหมือนกันไหม จนไม่เห็นแล้วเนี่ย องค์เนี้ย องค์นี้หมายเลขสิบแปดนะครับ นี่วัดบางคลานนะบอกมีที่อยู่ที่องค์พระนะนี่นี่ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลข สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปดนะ นี่ครับต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าจะเป็นเหรียญ แกะก่อน สมเด็จพระพุทธปา พระเจ้าบดีอะไรอ่ะนี่นะ <laughs> และด้านหน้าจะเป็นรัชกาลที่ห้าแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย องค์นี้รายการที่ สิบเก้านะวัดราชบพิตรนะพี่นะนี่ นี่วัดราชบพิตรปีสองห้าสามหกนะครับนี่เหรียญนี้รายการที่สิบเก้านะ นี่ นี่ออกวัดราชบพิตรนะพี่นะ นี่ นี่ครับเป็นปี ปีสามหกนะครับ นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบเก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม นี่ครับสองร้อยบาทรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ มันจะเป็นลงยานะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบครับผม นี่ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม นี่สองร้อยบาทรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับผมนี่ นี่เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้านหน้านี้จะเป็น รัชกาลที่ห้า ด้านหลังนี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรครับผม นี่ นี่ครับเหรียญนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ยี่สิบสอง นี่ เนื้อว่านวัดช้างให้ครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบสองครับผมองค์นี้ นี่ครับวัดช้างให้ ปัตตานีนะพี่นะ นี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระ กุณาดูลรายการที่ยี่สิบสาม พระนาคปก นาดูลนะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นขุนแผน อ่าเป็นพวกเนื้อผงเนื้ออะไรนะแต่ผมไม่ทราบที่ด้านหลังเป็นยันแบบเนี้ย เนี่ยรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผม เนี่ย จะเป็นพวกเนื้อผงพุทธคุณนะพี่นะ เนี่ย ตรงนี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้านี่จะเป็น พระอ่าชุดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสาม ปีสามสี่นี่ปีสามสี่อ่าที่เรียกสร้างมณฑปนะนี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่นะนี่ปีสามสี่มาพร้อมมันเป็นกล่องชุดแบบนี้เลยนะเนี่ย เป็นกล่องชุดสามองค์แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ไม่ <laughs> เอาไม่ออกเดี๋ยวดูองค์นี้กันก่อนนะ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ สมเด็จปริสุทธโธครับผมนี่องค์นี้ นี่ สมเด็จปริสุทธโธนะครับผมนี่ นี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น นี่ นี่จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่ นะครับ นี่ นี่จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะพี่นะ นี่ อืมฝาหลุด เดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่นะใส่คืนไม่ได้ โอ้โหแน่น อันนี้ผมใส่คืนให้ทีหลัง ได้ไหม อ่ะ อืม มันใส่คืนไม่ได้ อืม เอาละ ก็อันนี้จะเป็นปิดตา ปิดตามหาลาภหลวงพ่อคูณครับผมวัดบ้านไร่ ชุดนี้จะเป็นชุดรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ได้ไปสามองค์เลยนะ นี่เป็นปิดตามหาลาภ วัดบ้านไร่นะครับผมนี่ นี่ครับนี่เป็นชุดเลยนะครับชุดหนึ่งมีสามองค์แบบนี้ให้ไปแบบนี้เลยนะครับชุดนี้ เป็นชุดรายการที่ยี่สิบห้านะ นี่เป็นปีสามสี่ครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหก องค์นี้นี่ผมยังไม่ได้ตัดเลยนะนี่ดู ในบ้านมาแบบนี้เลยนี่เห็นไหม นี่เนี่ยดึงไม่ออกนะครับเนี่ย ผมเห็นแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวมาตัดเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันในในคลิปเลยนะพี่นะนี่คือผมตัดสดๆเลยนะ อันนี้เขาซีลไว้อย่างนี้นะครับผม ไม่ได้ดูก่อนเลยนะ อ่ะนี่จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะ นี่ ปีเป็นปีสี่เจ็ดนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะนี่เขาเขาใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ นี่เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ เผื่อพี่ท่านใดสนใจแต่จะเป็น แต่เป็นปีพศใหม่นะอันเนี้ย นะ นี่ครับ เนี่ย นะครับองค์นี้หมายเลขที่ ยี่สิบหกนะครับ เจ้าของก็เอา เทปซีลไว้อย่างดีเลย <laughs> ไม่ได้แกะเลยผมก็ไม่ได้แกะเพิ่งจะมาแกะพร้อมกันนะก็จะเป็นมีเนื้อหามวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมผสมอยู่นะครับเนี่ย ก็จะเป็น สมเด็จที่ว่าแตกหักอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะเอามาผสมไว้อยู่นะครับผม นี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะสองร้อยบาทครับผม นี่มาพร้อมกล่อง เดิมๆเขาเลยนะเนี่ย กล่องเดิมเขาแบบนี้เลยนะผมได้มาแบบนี้เลยเนี่ยเป็นปีสี่เจ็ดนะครับนี่สมพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมนี่ เป็นปีสี่เจ็ดนะได้มาแบบนี้เลย แต่จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายไหมอ่ะ เนี่ย ก็น่าจะใช่นะใช่ไหม เนี่ยผมได้มาแบบนี้เลยหรือว่าเขาเอาฝาอื่นมาใส่อันนี้อันนี้ลองลองพิจารณาดูนะแต่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย เนี่ย องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะพี่นะสองร้อยบาทครับผมชื่นชอบก็แบ่งปันไปได้ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี่องค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรนะรุ่นสร้างพระอุโบสถปีสี่สี่นะครับผมอ่าอันนี้จะไม่ใช่รุ่นที่ว่า มีมวลสารอะไรนะที่ผมเคยแจ้งไว้ก่อนคลิปก่อนๆนะแต่จะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยแต่อันนี้จะเป็นรุ่นสร้างพระอุโบสถปีสี่สี่มวลสาร องค์หลวงพ่อนะครับอันนี้จะเป็นมวลสารองค์หลวงพ่อนะนี่ไม่ใช่เป็นพวก ถ้าผมจำไม่ผิดอะไรว่าร้อยแปดหรืออะไรนะที่เกาะองค์ก่อนๆหน้านี้ที่ผมนำมาแบ่งปันนะนะพี่นะอันนี้จะเป็นเนื้อหามวลสารองค์หลวงพ่อนะ โอ้โหแน่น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 โอ้ย นี่จะเป็น ปีสี่สี่นะครับผมนี่นี่ ชัดเจนนะครับมวลสารองค์หลวงพ่อนะครับผมนี่ นี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะองค์นี้หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับดูดิ นี่เขาทาทองมานะ เนี่ย นะครับ หรือว่าเขาแปะทองคำเปลว ผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็ไม่กล้าแตะเดี๋ยวเผื่อพี่ท่านใด อยากได้ไปเดิมๆนะพี่นะเดิมๆครับผมเพิ่งจะแกะออกมาจากกล่องเลย นี่ดูเนื้อหามวลสารเพียบเลยนะพี่นะ นี่ รุ่นสร้างพระอุโบสถปีสี่สี่นะครับผมนี่ มวลสารองค์หลวงพ่อนะ นี่นะ ชัดเจนนะครับเนื้อหามวลสารก็ดีด้วยนะพี่นะสำหรับองค์นี้ครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะ นี่กล่องก็คลาสสิกสไตล์แบบนี้นะพี่นะสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นสมเด็จพระไพรีพินาศวัดบวรครับผมเป็นเหรียญนะ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่พระไพรีพินาศนะ นี่วัดบวรปีสองห้า สี่ห้านี่ ปีสี่ห้านะครับ นี่ นี่ครับ พระไพรีพินาศองค์นี้จะเหมือนคล้ายๆเป็นพวกปกนะพี่นะเป็นพวกปกนะครับผมแต่จะใหญ่กว่าปกหน่อยนึงนะพี่นะอ่าลองลองพิจารณาดูว่าผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปด ใช่ไหม ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า อ่าองค์นี้ยี่สิบเก้าเป็นพระไพรีพินาศเหมือนกันเริ่มสับสนนะพี่นะเรียงไว้เองนะสับสนนี่จะเป็นพระไพรีพินาศหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นี่ อันนี้จะเป็นปีห้าหกนี่ร้อยปีนะพี่นะนี่ร้อยปี รุ่นร้อยปีนะครับผมนี่พระไพรีพินาศ องค์นี้จะเป็นปีห้าหกครับผม นี่ครับผมกล่องเดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสามสิบอ๋อวันนี้มีสามสิบเอ็ดรายการ นี่หมายเลขสามสิบจะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดห้วยมงคลนะเป็นเขาเรียกเป็น อะไรนะจตุคามเนี่ยผมได้มาสององค์นะนี่สามสิบกับสามสิบเอ็ดนี่นี่นี่ อ่าเดี๋ยวดูสามสิบกันก่อนนะอันนี้ผมลองหมุนดูแล้ว ผมเห็น กรอบเขาคลาสสิกดีนี่นี่นี่ผมรู้วิธีหมุนแล้วแรกหาวิธีเอาออกอยู่ นี่เขาหมุนแบบนี้นะนี่นี่ โคตรคลาสสิกเลยนะพี่นะกรอบเขาอะ นี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่าน วัดห้วยมงคลนะครับนี่นี่ นี่วัดห้วยมงคลนะ เนี่ยดูกรอบเขาใส่ไว้ผมไม่กล้าแกะเลยเดี๋ยวผมกลัวจะใส่ของเขาไม่เหมือนเดิมนะ ได้เก่าๆมาแบบนี้พี่ๆท่านใดที่รับไปก็ลองไปแกะดูนะ นี่นี่นี่ ด้านหลังจะเป็นองค์พ่อแบบนี้นะพี่นะมีในมีในเขาเรียกมีใน สมุดบันทึกของวัดห้วยมงคลนะจัดสร้างนะครับผมนะ ปู่ทวดแบบนี้นะพี่นะมีนะครับผม นะดูได้กรอบแบบนี้ไปด้วยนะไม่ได้เนี่ย เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมโคตรคลาสสิกเลยอะแบบเนี้ยไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะแล้วหมุนแบบอย่างนี้ด้วย นะอ่ะ อ่านี่ผมหมุนคืนไปให้ละ อ่ะนี่ แต่ผมขออนุญาตไม่แกะออกมานะเดี๋ยวผมจะใส่ให้คืนไม่เหมือนเดิมครับผม นี่เป็นกรอบแบบนี้นะพี่นะนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบแค่กรอบก็น่าจะหลายร้อยแล้วนะพี่นะ นี่สองร้อยบาทต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบเอ็ดนี่ได้มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนี่ก็จะเป็นวัดห้วยมงคลเหมือนกันอันนี้ผมก็แอบลักแกะแล้วนี่เขาจะเป็นเปิดแบบนี้ เปิดไม่ได้ด้านหน้า นี่นี่ด้านหน้าเขาจะเปิดแบบนี้ นี่ ได้ส่องง่ายๆนะองค์นี้จะมีตะกรุดด้วยนะวัดห้วยมงคลนะครับ นี่ วัดห้วยมงคลนะ ใช่ไหม อ่าใช่วัดห้วยมงคล เพราะว่าอาจจะเป็นเนื้อว่านจะส่องไม่ค่อยชัด ว่านทับคำว่าวัดห้วยมงคลนะ เนี่ย ถ้าเป็นเนื้อ ว่านแบบนี้นะพี่นะ นี่ นี่แต่องค์นี้จะมีตะกรุดนะ อันนี้เขาจะเปิดด้านหน้าด้านหลังได้นี่ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะครับองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดห้วยมงคลเป็นพิมพ์องค์พ่อจตุคามนะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดนะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก๊ปก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ